ยาเสียสาวคืออะไร ทำไมตอนนี้ถึงเป็นกระแสอ่ะสวัสดีครับ ไม่อยากพามาหาหมอซันครับ วันนี้ไม่พูดไม่ได้นะครับว่าตอนนี้ครับมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของยาเสียสาวที่ทุกคนได้ยินข่าวใช่ไหมครับ นี่ฮะที่ว่ามีเหตุเกิดว่ามีคุณหมอนะครับที่แบบว่าไปบุกจับนะครับแล้วว่าใช้ยาเสียสาวค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ครับหมอซันจะทำให้คนรู้จักยาเสียสาวก่อนอื่นนะครับขออนุญาตก่อนเลยว่าที่มาที่ไปในอันนี้คือแค่อยากจะมาพูดเตือนนะครับว่ายากลุ่มนี้มีจริงๆนะฮะและหมอซันเองเคยใช้นะครับพูดตรงๆเพราะอะไรครับหมอซันเองเป็นหมอวิสัญญีแพทย์ครับนะครับตอนนี้หมออยู่ที่ศิริราชใช่ไหมครับยาตัวนี้ครับเป็นยากลุ่มอะไรครับเป็นยากดการกดประสาทหรือว่าเบนโซไดซิปีนครับเป็นยากลุ่มที่ใช้ในการรักษาคนไข้ที่มีอาการเรื่องการนอนไม่หลับนะโดยหลักการใช้ของยาตัวนี้ครับยาตัวนี้มันจะมีหลายตัวมากครับทุกคนครับ มันจะมีหลายกลุ่มมากครับมันจะเป็น อัลพาโซแลมไมดาโซแลมนะฮะลอร่าซีแปมนะฮะโคนาซีแปมมีหลายตัวมากๆนะที่เป็นยากลุ่มยานอนหลับแต่อันนี้ครับเป็นอัลพาโซแลมครับ ในสมัยตอนนี้หมอซันอยู่วิสัญญีแพทย์หมอซันใช้ชื่อไมดาโซแลมเป็นกลุ่มอะไรครับหมอซันเป็นกลุ่ม onset คือเป็นกลุ่มออกฤทธิ์เร็วง่ายๆ short acting คือหมายความว่าออกฤทธิ์เร็วหมดฤทธิ์เร็วหลักการคือมันจะออกฤทธิ์เร็วมากๆนะครับภายในครึ่งชั่วโมงก็ออกฤทธิ์แล้วนะครับถามว่าหมอซันใช้ทำไมหมอซันใช้ในคนไข้ที่แบบว่าต้องผ่าตัดแล้วสมมติว่าจะต้องไปผ่าตัดแล้วคนไข้จะนอนไม่หลับถูกไหมมันเขาจะในคนไข้ในกลุ่มส่วนใหญ่ที่หมอที่จะใช้ก็เป็นกลุ่มหมอจิตเภทนะครับหรือเป็นหมอที่แก้รักษาการซึมเศร้าของคนไข้นะฮะเพิ่งช่วยการนอนไม่หลับนะหรือเป็นกลุ่มของหมอเองเนี่ยเป็นวิสัญญีแพทย์นะครับจะคนไข้กังวลจะต้องผ่าตัดอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้มีการใช้ที่มันผิดปกติกันเยอะมากคือเอาออกมาใช้ข้างนอกถูกไหมโดยส่วนใหญ่ยากลุ่มนี้ฮะถ้าเป็นข้างนอกอ่ะส่วนใหญ่เป็นหมอทางจิตเภทเป็นคนจ่ายเท่านั้นนะโดยส่วนใหญ่ผมเองข้างนอกผมก็ไม่ได้จ่ายนะคลินิกหมอซันก็ไม่มีนะฮะเพราะยากลุ่มนี้ครับมันโดยส่วนตัวเองนะครับหมอซันไม่ชอบเพราะมัน onset ดีมันทำให้คนไข้หลับเร็วกินปุ๊บหลับปั๊บแล้วก็แป๊บเดียวก็แต่สักพักก็จะตื่น ถ้าเป็นกลุ่มยานอนหลับไม่ดีเขาเลยมาใช้เป็นเพศเพราะว่ามันออกฤทธิ์เร็ว นึกภาพฮะมันออกฤทธิ์เร็วเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวไอ้คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับส่วนตัวหมอไม่ซันไม่ได้เชียร์เรื่องการใช้ยากลุ่มนี้อยู่แล้วนะแต่จะบอกว่ากลุ่มนี้มันมีที่ใช้แต่ตอนนี้เอาใช้ไปคือเหมือนในหนังนะทุกคนเหมือนเอาไปหย่อนสักปึ๊บแล้วปั๊บกินดื่มดื่มปั๊บปั๊บมันก็จะออกฤทธิ์แล้วยิ่งไปผสมกับแอลกอฮอล์ก็ยิ่งไปกดประสาทเพิ่มขึ้นทำให้คนไข้มีปัญหาเรื่องการง่วงแล้วก็เหมือนแบบจะเบลอจะงงๆจะจำอะไรไม่ได้นะฮะมันจะเป็นประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องยาตัวนี้คือให้ระมัดระวังนะครับมันเป็นยาที่ตามชื่อเลยฮะยาเสียสาวนะก็คือหลักการคือออกฤทธิ์เร็วและหมดฤทธิ์เร็วตอนออกฤทธิ์คนไข้จะจำอะไรไม่ค่อยได้เป็นยากลุ่มกดประสาทและจริงๆแล้วไม่ควรจะมีอยู่ข้างนอกเยอะขนาดนี้มันควรจะอยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ๆโอเคนะฮะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันครับและดีที่สุดคือต้องเป็นหมอเฉพาะทางเป็นคนจ่ายจะดีมากสวัสดีครับ